สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกนานนะครับ ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างเล็กนะครับ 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 พรรคนี้ก็ไม่รู้พรรคไหนนะครับ พรรคไหนก็โดนยุบไปแล้วนะครับอ่ะนะครับ การเมืองก็ว่ากันไปนะครับ ใครจะเป็น ใครจะอยู่เราก็ต้องสู้กันต่อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น ถ้าพูดถึงพรรคนี้นะครับ ถ้าโยนยุบไปก็พรรคใหม่จะขึ้นมาก็ถึงจะเป็นคนเก่าก็อีกสิบปีนะครับ สิบปีไม่รู้เราจะอยู่ถึงหรือเปล่านะไม่มีโอกาสได้เลือกก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะ อะไรก็อยู่ก็สู้กันไปนะอัตหิอัตโนนาโถนะครับ การเมืองก็เป็นเรื่องของการเมืองอะไรก็มีขึ้นมานิดหน่อยเราก็พูดกันถึงนิดหน่อย ผมก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายมากนะครับ แต่ว่าเราก็รู้กันอยู่นะเราทำอะไรหน้าที่เรา ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดดีที่สุดแล้วครับ ครับก็วันนี้มี เอฟ ซี มานะครับ เอฟ ซี มาบอกว่า เออระบบไฟฟ้ามีปัญหานะครับ ไฟฟ้ามีปัญหา ไฟหายเขาว่าไฟหายนะครับ จอดไว้วันสองวันหมด จอดไว้วันสองวันหมดมันเป็นอะไรเขาบอกมันไฟหมดมันไฟหายไฟมันหายไปไหนนะครับโอ้พูดไปพูดมาสำเนียงจะกลับบ้านเก่าสุพรรณบุรีนะครับ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นรถเชฟนะครับเชฟนะครับ บอกว่าไฟหายนะครับไม่รู้จะไปแจ้งความที่สอนอไหนนะครับสอนอไหนก็ไม่รับนะครับ ไฟหายนะครับ ก็ วันวนไปหามาหลายที่แล้วหาไม่เจอมันหายไปไหนนะครับมันหายไปไหนนะครับ ก็ไม่รู้จะเช็คยังไงแล้วแบตก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ บอกแบตก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับแบตยังไม่ถึงปีเลยครับแบตยังไม่ถึงปีก็เข้าใจอยู่นะครับ บางครั้งก็อย่าไปไว้ใจอะไรมากมาย เอ้าในเมื่อมาถึงเราแล้วเราก็ต้องเช็คนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็นั่นแหละ คือหลาย ๆ อย่างนะครับ องค์ประกอบมันมีนะครับ เราก็ต้องเช็คให้เป็น ถ้าเราเช็คเป็นเราก็จะไม่ตกประเด็นนะครับ บางครั้งเนี่ยมันหายเราก็หายยังไงอ่ะไปถอดนู่นถอดนี่เราเช็คก่อนเลยนะครับ ขั้นต้นคือเช็คยังไงนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปตามไปดูกันนะครับว่าหน้างานเช็คยังไงนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูคลิปกันนะครับ ว่าการเช็คว่าไฟหายเช็คยังไงนะครับ อะไรหายไปเราก็ต้องถอดออกทีละอย่างละอย่างละอย่างนะครับ การถอดถอดออกไปยังไงนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้มีแล้วนะครับ ก็สงสัยตัวไหนก็ถอดถอดไปก่อนนะครับ ถอดแล้วจำให้ได้นะครับ ไม่ใช่ไปถอดปลั๊กฟิวส์ถอดอะไรออกนะก็คือถอดปลั๊ก มีการต่อเติมอะไรไปบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเราก็ดูกันนะครับว่า แต่ถ้าวัดแล้วปั๊บนึงเนี่ยแต่ละรุ่นจะทำงานไม่เหมือนกันนะบางคนบอกเนี่ยพอเสียบแบตเข้าไปแล้วเนี่ยมันขึ้นเลยมันขึ้นเลย กระแสมันกินนะครับต้องดูสักแป๊บหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ เป็นอย่างตระกูลพวกฮอนด้าพวกอะไรพวกนี้สังเกตดูไหมครับปิดกุญแจแล้วเนี่ยไฟยังเลี้ยงระบบอยู่เลยนะครับ ดึงกุญแจมาแล้วไฟยังเลี้ยงระบบอยู่แป๊บนึงเขาจะมีการหน่วงของเขาอยู่นะครับ ระบบจะมีหน่วงอยู่อันนั้นต้องเข้าใจระบบเขาด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้างานกันเลยนะครับ ว่าให้ช่างอาร์ตเช็คแล้ววิเคราะห์ดูที่ว่าเป็นอะไรนะครับ สอนไปแล้วเนี่ยวิชาให้ไปแล้วนะครับ ดูที่มันจะเอาตัวรอดได้ไหมนะอนาคตจะต้องไปเปิดอู่ของตัวเองแล้วนะช่างอาร์ตเนี่ยนะอาจจะไปเปิดแถวลพบุรีหรือเปล่าไม่รู้นะลพบุรีก็มีตะลิงนะครับ <laughs> ลิงกับประการก็ไม่รู้เขาจับไปหมดแล้วเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับแต่นี้จริงๆแล้วนะพูดถึงอู่นะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับถ้าฝีมือดีนะครับ ฝีมือดีๆช่างฝีมือดีเนี่ยคนตามหาอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะต้องติดป้ายใหญ่ๆมีโฆษณาวิทยุโทรทัศน์เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับไม่ต้องนะโซเชียลแรงมากนะครับก็อันไหนที่มีฝีมือก็ว่ากันไปบางคนก็โอ้ติดป้ายถ้าใหญ่เลยช่างก็ไม่เป็นนะครับนะเป็นแต่ลูกน้องเถ้าแก่ไม่เป็นเลยนะครับลูกพี่ไม่เป็นเลยอาศัยลูกน้องถ้าอาศัยเขาก็แย่นะครับอาศัยเขาก็แย่เหมือนกันการอาศัยเขาลูกน้องก็จะเล่นตัวนะครับถ้าลูกพี่ไม่เป็นฉะนั้นการจะเปิดอู่ได้นี่ การที่เป็นเจ้าของอู่นี่ก็ต้องมีความรู้นะครับความรู้พอสมควรนะครับไม่ใช่เห็นก็เปิดก็ได้ก็เปิดมั่งเห็นก็ทำก็ทำมั่งไม่ได้นะครับ อาชีพทุกอาชีพนะครับมันจะมีระบบของมันอยู่นะครับถ้าเราไม่เป็นเลยเนี่ยไปจ้างเขากระทั่งร้านอาหารก็เหมือนกันนะครับโอ้ร้านนี้จ้างกุ๊กมาฝีมือดีเลยพอมันดีแล้วเป็นไงเล่นตัวเลยครับนะให้วันละพันไม่พอแล้วตอนหลังมันจะเอาวันละสองพันแล้วก็ต้องให้มันนะครับให้มันให้มันมันก็สักพักหนึ่งก็จะอยู่ตัวแล้วสองพันนานๆจับมันก็อยู่ตัวนะครับพออยู่ตัวแล้วมันก็เริ่มเบื่อแล้วพอเบื่อเสร็จว่าจะเพิ่มอีกแล้วนะครับจะเพิ่มอีกแล้วนั่นแหละครับมันก็มีการซื้อตัวกันไปอะไรกันไปเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็ถ้าเจ้าของเปิดเองก็จะง่ายหน่อยครับเป็นวิชามึงไปก็ออกไปดินะอย่างลูกน้องผมเหรอเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อถ้าผมอยู่กับเฮียมานานแล้วถ้าผมจะออกนะเฮียถ้าผมออกแล้วร้านเจ๊งมึงออกไปเลยดูถ้ากูจะเจ๊งไหมนั่นประมาณนั้นแหละครับแต่ถ้าเรามีความรู้อยู่ไม่ต้องกลัวเราก็สามารถถ่ายทอดวิชาไปได้ประมาณนั้นนะครับนะฮะขั้นขั้นแรกต้องอัตหิอัตโนนาโถก่อนนะอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นมากนะครับเหมือนเราขับรถเป็นนะเราไปไหนก็ได้ให้คนอื่นขับขับไป มึงไม่สบายมึงป่วยมาลงมาเดี๋ยวกูขับเองอะไรประมาณนั้นได้นะครับไม่ใช่พอเขาขับไม่ได้แล้ว จอดทิ้งเรากลางทางผมไม่ไปแล้วจอดประท้วงทำไงอ่ะเสร็จสิครับเสร็จสิครับอันนั้นสำคัญนะครับเพราะนั้นคนบางคนนี่เปิดอู่มานี่ไม่เป็นเลยอาศัยจ้างช่างอย่างเดียวนะครับช่างก็จะเล่นตัวนะครับทำไปจำยุ่งงางงงางรำคาญเห็นแล้วรำคาญตานะครับวางยาบ้างอะไรบ้างเนี่ยอู่ก็จะอยู่ไม่ได้นะครับบางทีก็มาอยู่กับอู่เราไม่นานก็เก็บเกี่ยวเอาวิชาไปนะครับวิชาพอเป็นเก่งๆแล้วก็ไปเปิดใกล้ๆเราอ่ะเปิดแข่งกับเราเนี่ยเนี่ยอู่เนี่ยเถ้าแก่ไม่ได้เรื่องเราไม่เป็นหรอกอยู่ได้เพราะผมเนี่ยเป็นไงล่ะครับเรารู้สึกเป็นไงเจ้าของเป็นเจ้าของอู่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับเพราะนั้นต้องพยายามให้เก่งนะครับเปิดอู่ต้องตัวเองต้องเก่งด้วยนะครับถ้าไม่เก่งก็ไปไม่รอดนะครับอาศัยลูกมืออย่างเดียวอาศัยช่างก็ไปรอดเหมือนกันนะครับ เสียงวอก็ดังผมต้องรีปิดวอก่อนนะครับแม่จริงๆในวิทยุก็ดังนะครับอ่ะก็อย่างว่านะครับเล่นวอวิทยุสื่อสารไปด้วยก็ประมาณนี้นะครับเพราะพวกเยอะ <laughs> นะครับวันเดินทางออกจังหวัดก็วอหนึ่งเรียกวอสองอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ครับ วี อาร์ ก็ไม่ใช้นะครับเขาใช้ Hotel Sierra One Alpha Bravo Echo Romeo อะไรก็ว่ากันไป <laughs> ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูช่างอาร์ตกันเลยดีกว่าโมเยอะแล้วนะครับโมไปเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูช่างอาร์ตว่าไอ้ไฟรั่วไฟหายมันจะไปหายังไงนะครับแจ้งเจอไหมนะครับเอาไปดูกัน นี่นะครับคันนี้นะครับอ่า เจ้าของรถแจ้งว่ามีปัญหาเขาบอกว่าจอดไว้ไฟหมดจอดไว้ไฟหมด ไม่รู้ว่าแบตคันนี้เปลี่ยนมานานหรือยัง อีช่างอาร์ตกำลังทำการตรวจสอบอยู่ นะครับ นี่ก็ช่างอาร์ตเอาเครื่องมือมาแล้วนะครับทำเองไหมช่างอาร์ต
ทำเองครับ
ทำเองนะ ดูที่ว่าเป็นอะไร คันนี้เจ้าของว่าไงนะอาร์ตเจ้าของว่าไงเป็นอะไร
เพราะว่าจอดแล้วแบตหายนะครับ แบตหมด
แบตหายใครขโมยแบตไปเหรอ
<laughs> แบตหมดนะครับ
ไฟหมดใช่ไหม
ใช่ไฟหมดหม้อ
จอดแล้วไฟหมดอ่าเขาสงสัยว่ามันเป็นไงมันใครขโมยไฟไปหรือว่าไฟหายใช่ไหม
ใช่ครับสงสัยว่ารถกินไฟนะครับ
รถกินไฟอ่ะช่างอาร์ตวิธีการเช็คเช็คไงครับช่างอาร์ตลองดิ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้กล่องอะไรครับ
อันนี้ตัวเช็คแอมป์นะครับว่ากินกินเท่าไหร่กินกี่แอมป์นะเวลาดับเครื่องใช่ครับ
อ๋ออันนี้ทำเองใช่ไหมครับ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวลองดิช่างอาร์ตลองให้ลองยังไงนี่ช่างอาร์ตก็จัดการถอดขั้วลบนะครับขั้วลบ ขั้วลบนะครับ นี่แล้วก็ นี่ครับดูช่างอาร์ตทำแล้วหนีบแล้วนะครับนี่หนีบแล้ว นี่นะโอ้หนีบนี่นี่ไฟขึ้นแล้วนะครับโอ้ไฟโชว์แล้วครับไฟโชว์โชว์นี่ยังไม่มีอะไรกินใช่ไหม
อันนี้ ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะอ่ะ
อ่า
ช่างอาร์ตก็จัดการ
วัดนะครับ
หนีบนะครับ หนีบเช็ค
อ่า
ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ นี่ไม่กินนะครับ ศูนย์จุดสี่ ก็ถือว่าปกตินะครับปกติแล้วจะค่อยๆลดลงไปรุ่นนี้ นะครับ ดูที่ว่ากินไหม ไม่กินนะไฟไม่หายนะครับอันนี้ไม่ต่อกับขั้วแบตสังเกตไหมครับว่าระหว่างขั้วนี้กับขั้วแบตไม่ต่อหากันนะครับ ขั้วแบตกาวจะผ่านตัวกล่องนี้ไปนะครับแล้วก็มาลงกาวนะครับลงกาวที่นี่ผ่านวงจรเช็คแอมป์ตัวนี้มาก่อนในกินอยู่ประมาณนี้นะครับแอมป์ตัวนี้ก็เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้ถือว่าไม่กินนะไฟไม่น่าจะหายนะครับไฟไม่หายเดี๋ยวลอง ไอ้น้องๆเปิดไฟหน้าดิไอ้เปิดเปิดเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวให้ไอ้เด็กเปิดประตูเดี๋ยวนะครับเปิดประตู
เปิดประตู
เนี่ยเปิดประตูเนี่ยเปิดประตูแล้วนะครับอ่าเปิดประตูปั๊บต้องขึ้นเห็นไหมเปิดประตูปั๊บจะขึ้นเห็นไหมครับ
อ่าเปิดครับ
เปิดประตูนี่กินปกตินะครับเพราะว่าระบบพวกอ่าไฟในรถก็จะเปิดไว้นะครับ ไฟในรถไฟอะไรพวกนี้จะเปิดติดนะครับเปิดไฟรถไฟรถจะเปิดแล้วกินอันนี้กินอยู่สองแอมป์นะครับพอก็จะเปลี่ยนหลอดไฟมาอ่าปิดประตูเนี้ย
ปิดประตู
ปิดประตูนะครับรุ่นนี้ปิดประตูสักแป๊บหนึ่งเขาจะค่อยๆหลีลงไป นี่ยังไม่หายนะครับ อันนี้ประตูปิดหมดแล้วนะครับประตูปิดหมดแล้วนะครับ ไฟก็ยังไม่หายนะครับสักแป๊บหนึ่งรุ่นนี้เขาจะหน่วงเวลานิดนึงนะตอนนี้ปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะรอเวลาแป๊บหนึ่งเขาก็จะค่อยๆลดลงไป เพราะว่าไฟเขาจะค่อยๆลดลงมา เหมือนปิดประตูปั๊บเขาจะค่อยๆลดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้เวลานิดนึง เขาจะเช็คว่ามีการเปิดหรือเปล่าถ้าไม่มีการเปิดเดี๋ยว แอมเขาก็จะลดเองเนี่ยลดแล้วไหมลดลดลดแล้ว ลดลงมาแล้ว เนี่ยลดลงมาแล้วเหลือ ศูนย์จุดสี่ นะครับแต่ก็ไม่กินนะครับไม่กิน แล้วไม่กินงี้ปัญหานี่เกิดจากอะไรช่างอาร์ตเกียร์ตกลงว่าไอ้รถคันนี้กินไฟไหม
ไม่กินครับ
ไม่กินนะอ่าคราวนี้ช่างอาร์ตจะเช็คไงต่อครับ
ก็เดี๋ยวเช็คแบตเตอรี่นะครับ
เช็คแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เขาปีไหนอ่ะ
อ่า ปีหกเจ็ดนะครับเดือนหกปีหกเจ็ด
หกเจ็ดมัน หกเจ็ดก็ไม่น่าจะเสียนะช่างอาร์ตลองดิเช็คยังไง ลองเทียบนะครับ แบตเตอรี่ปกติเนี่ยช่างอาร์ตมีเครื่องด้วยนะครับเครื่องเช็ค
ก็จะที่ไหนอ่ะ
หายไหมช่างโด่งหายไหม หายนะแจ๋วเลยนะคันนู้นหายแล้วนะครับ
อ่า
นี่ทางอาร์ตเช็คแบตนะครับนี่ใช้เครื่องมือเช็คแอมป์นะครับตัวนี้ว่าแบตเตอรี่ใช้ได้ไหมถ้าปกติแบตดีต้องขึ้นแค่ไหนช่างอาร์ต
ต้องขึ้นประมาณนี้ครับสีเขียวนี่
อ่าขึ้นเขียวยันเลยนะอ่าโอเคเดี๋ยวดูได้ว่าจะขึ้นไหม นะครับแสดงว่าคันนี้น่าจะเกิดปัญหาเกิดจากแบตแล้วถ้าไฟไม่กินเขาบอกแบตหายเนี่ยแบตใหม่ก็อย่าไว้ใจนะครับเราดูดิ
อ่าลองดูนะครับ
เอาดู โอ้ติดแดงเลยครับติดแดง นี่
อ่าลองอีกทีนะครับ
ครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะนี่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 ดูดิเนี่ยอ่ะอันนี้แสดงว่าแบตเริ่มมีปัญหานะครับแบตมีปัญหาจอดไม่นานก็จะหมดไปลองไปเช็คอีกคันดิลองดูอีกคันดิ
อ่าอันนี้ โอเคคันหนึ่ง
อันนี้เพิ่งติดเครื่องมาด้วยนะครับดูดิว่าอีกคันเป็นไง แบตปกติมันต้องขึ้นขนาดไหนไม่เชื่อช่างอาร์ตนะดูช่างอาร์ตโม้หรือเปล่า ลองวัดแบตแท็กซี่ดูดิ
อ่าแท็กซี่นะครับ
โอ้อันนี้แบตต้องปีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหหกห้าเนี่ยนี่ปีหกห้านะครับนี่ นี่หลายปีด้วยนะครับดูนะช่างช่างอาร์ตเช็คแบบเมื่อกี้ดูดิ
อ่า ลองดูนะครับ
ให้ดูดิเหมือนกันไหม โอ้โหยันเลยนะครับอันนี้เขียวปัดเลยนะครับนี่ดูไหมครับนะครับดูนะครับชัดเจน
อ๋ออันนี้ยันเลยนะ
นะครับนี่ อาจีที
โอเค
ให้ชัดเจนนะครับนี่ฮะยันเกเลยนะครับนี่เห็นไหมครับอ่าโอเคครับแสดงว่าแบตเสียนะครับชัดเจนชัดเจนนี่อาศัยแท็กซี่เขา
ครับ อันนี้มาเต็มครับ
แบตแท็กซี่แบตพี่ยังดีอยู่นะ อ่าอย่าไปมั่วว่าแบตเสียนะ
ครับผม
สองปีแล้วเหรอนะครับ ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยช่างอาร์ตสรุปได้ยังว่าเป็นอะไร
ก็สรุปได้ครับเป็นที่แบตนะครับคันนี้
เป็นที่แบตนะอ่า
ครับต้องไปดูแบตเตอรี่อีกทีนะครับ
ครับผมไม่ใช่มามาหาช่างอาร์ตบอกว่าเช็คไฟรั่วช่างอาร์ตเช็คแล้วนะไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ นะครับโอเคครับประกอบ เก็บนะครับโอ้โหเครื่องมือสวยมากเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากสนใจนี่ช่างอาร์ตทำได้ไหมเนี่ยทำขายได้ไหม
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ทำขายนะครับเอาไว้เช็ค
<laughs> ไว้เช็คนะครับ
เป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับ
เครื่องมือทำมากินนะครับนี่ นักเลงพอด้วยทำมากินด้วยโอ้โหดูสิเนี่ย มีกล่องก็น่ารักมากเลยมีสวิตช์ปิดเปิดด้วยกล่องอะไรเนี่ยโอ้โหดิจิตอลอีกแล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับตามนี้ก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับช่างอาร์ตก็เช็คแล้วนะครับวิธีการเช็คก็เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบแบตเนี่ยต้องดูด้วยนะครับแบตอ่ามีอะไรบ้างในแบตนะเราก็คงไม่พูดถึงลึกมากมายตะกั่วกรดอะไรพวกนี้ฮะซัลเฟตอะไรพวกนี้นะครับโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะการชาร์จที่ไม่เหมาะสมนะครับพวกนี้ตะกั่วนี่ก็จะมีซัลเฟตบางส่วนนะส่วนใหญ่พอใช้นานๆแล้วจะสึกนะครับแล้วก็จะเสื่อมนะครับเสื่อมค่าไปอันนั้นความจุก็จะไม่ได้บางคนบอกความจุคืออะไรความจุก็คืออ่าเหมือนกับอ่างน้ำที่เราเก็บไว้เติมน้ำได้เยอะนะความจุก็จะเยอะขึ้นเป็นลิตรอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ความจุของแบตเตอรี่นะเขาเรียกเป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นแอมป์นะครับเป็นแอมป์นะครับเพราะนั้นก็ต้องมาดูกันนะแรงดันกับความจุ ไม่เหมือนกันนะครับแรงดันก็คือโวลต์นั่นเองนะครับคือโวลต์โวลต์สิบสองโวลต์นะครับแรงดันสิบสองโวลต์แต่ไปใช้ไปนานเหลือแค่สิบโวลต์อะไรเงี้ยถ้าสิบโวลต์แสดงว่ามันเสียไปช่องแล้วนะครับเพราะว่าแบตต่อหนึ่งเซลล์นี่จะมีสองโวลต์นะครับเซลล์หนึ่งสองโวลต์เซลล์สองโวลต์นะครับฉะนั้นหกช่องหกเซลล์ก็จะมีสิบสองโวลต์นะครับประมาณนั้นนะครับเขาเรียกแรงดันนะครับแรงดันนะครับแล้วก็บวกด้วยความจุนะครับแบตเตอรี่เนี่ยความจุกี่แอมป์นะครับบางที อ่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วแต่นะครับก็ต้องเอามาคำนวณกันดูนะครับว่ามันสังเกตที่มันหายไปเนี่ยคือหายอะไรครับหายอ่า <coughs> กระแสนะครับกระแสก็คือความจุมันหายไปมันลดลงไปนะครับพอมันลดลงไปปั๊บตอนนั้นก็เวลาจอดไปสักวันสองวันมันก็จะหมดไปนะครับ พวกพวกอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะซัลเฟตซัลเฟตบางส่วนของในแบตเตอรี่อ่ะเพราะแบตเตอรี่พวกนี้เป็นตะกั่วกรดเนี่ยตะกั่วกรดนะครับ นั้นการเสื่อมมันก็จะเป็นไปได้ส่วนใหญ่ที่เกิดจากอะไรครับแบตเตอรี่เสื่อมได้แล้วได้ง่ายๆและเสื่อมไวที่สุดก็คือรถจอดนานนะครับรถจอดนานๆแล้วก็ปล่อยให้มัน อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันแบตมันหมดมันชาร์จไปแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานนะมันหมดไปการเก็บประจุนั้น อ่าการคายประจุเขาเรียกการคายประจุนะครับการคายประจุลึกเกินไปลึกเกินไปหมายความว่าใช้จนเกือบหมดอะประมาณนั้นนะครับ แบตเตอรี่นี่ค่อยๆคายไปวันละหน่อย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 นะอย่างวันละห้าแอมป์สิบแอมป์เนี่ยมันค่อยๆยุบลงไปยุบลงไปแต่คายไปจะเหลือประมาณแอมป์หรือสองแอมป์เท่านั้นเองแบตใกล้หมดอย่างเงี้ยแล้วหมดแหล่ไม่หมดแหล่อะไรประมาณนั้นแล้วพอมาชาร์จปั๊บเนี่ยจะทำให้มีปัญหาบ่อยๆนะครับเพราะพวกนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับพยายามรักษาระดับไว้เวลาใช้แบตอย่าให้หมดลึกมากเกินไปอย่าให้ใช้แบตหมดประมาณต้องคอยเติมตลอดเวลาแบตจะดีนะครับไม่ใช่ใช้จนหมดจนแห้งนะครับก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นบางคนงงว่าอ่าแอมแปร์นะครับแอมกับแรงดันจะต่างกันนะครับบางคนบอกแบตเตอรี่ร้อยแอมป์นะครับสองลูกสองลูกต่ออนุกรมกันนะครับสองแบตสองลูกเท่ากับยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมครับลูกหนึ่งสิบสองโวลต์อีกลูกสิบสองโวลต์มาต่ออนุกรมก็คือต่ออันดับนั่นเองครับต่ออนุกรมกันนะฟังก่อนนะครับต่ออนุกรม ต่ออนุกรมเนี่ยแบตเตอรี่อ่าสิบสองโวลต์ต่ออนุกรมกันนะครับ จะได้เท่ากับยี่สิบสี่โวลต์นะครับจะได้เท่ากับยี่สิบสี่โวลต์นะครับแต่แอมแปร์นั้นแบตลูกละหนึ่งร้อยแอมป์นะครับนะครับเท่ากับอ่าเท่าอ่าแบตสองลูกเท่ากับสองร้อยแอมป์แต่ว่ามารวมกันแล้วได้แค่ร้อยแอมป์เท่านั้นเองครับเท่ากับแบตแต่ลูกแบตเท่ากับอ่าความจุมีแค่ร้อยแอมป์นะครับไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่เป็นสองร้อยแอมป์ไม่ใช่นะครับสองลูกถ้าต่ออนุกรมกันการใช้งานไปอ่าจะวัดเป็นก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยแอมป์เท่ากับแบตเตอรี่หนึ่งลูกเท่านั้นแต่โวลต์แต่แรงดันนั้นจะเข้ากับสองลูกผสมกันรวมกันก็คืออ่าได้ยี่สิบสี่โวลต์ร้อยแอมป์เท่านั้นเองครับจำไว้นะครับแบตเตอรี่ร้อยแอมป์สองลูกนะครับ อ่าสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์บวกกันเป็นยี่สิบสี่โวลต์แต่แอมป์เท่ากับหนึ่งร้อยแอมป์เท่ากับลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับบางคนงงเอ๊ะทำไมไม่ได้เยอะนะเราต่ออนุกรมกันนะครับแต่ถ้าเราต่อขนานนะครับต่อขนานต่อขนานแล้วก็สิบสองโวลต์บวกชนบวกลบชนลบนะครับบวกชนบวกลบชนลบไม่ช็อตกันนะครับ <laughs> สองลูกนะครับบวกชนบวกลบชนลบนะครับไม่ช็อตกันนะครับอันนั้นถ้าเราก็เขาขนานมันขนานแบตเตอรี่เนี่ยจะก็จะได้โวลต์เท่ากับเท่าเดิมนะครับโวลต์เท่ากับหนึ่งลูก เท่ากับสิบสองโวลต์เหมือนเดิมนะครับแต่แอมป์จะเพิ่มเป็นสองร้อยแอมป์นะครับต้องแยกกันให้ออกนะครับเพราะนั้นเนี่ยอาการเนี้ยที่แบตเตอรี่ที่ว่ามันคุณภาพตัวนี้มันเสื่อมไปพอเสื่อมไปปั๊บเนี่ยเวลาจอดไว้วันสองวันมันก็จะหมดไปนะครับปริมาณน้ำในในเขาเรียกว่าไฟในแบตเตอรี่ก็ค่อยๆลดลงไปลดลงไปมันเหลือน้อยนะครับจากแบตเตอรี่สี่สิบแอมป์อาจจะเหลือแค่ห้าแอมป์สิบแอมป์ประมาณนั้นนะสตาร์ทได้ครั้งครั้งก็จะหมดไปนะครับแต่ว่าจอดไว้ไม่กี่วันก็หมดนะครับประมาณนั้นก็จะหมดเร็วกว่าปกติเพราะนั้นอ่า เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าแบตหมดเร็วมากนะครับจอดไว้แค่วันเดียวสองวันก็หมดแล้วนะครับทำไมอ่ะ ก็หมดสิครับเพราะมันใช้งานนะครับเพราะแบตคุณไม่ดีมันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้มันก็หมดครับเหมือนน้ำคุณถังคุณสองร้อยลิตรปกติแล้วเนี่ยสองร้อยลิตรเนี่ยคุณใช้ไปเลย สี่ห้า วันก็ไม่หมดแต่พอดีน้ำถังคุณอ่ะมันไม่เก็บแล้วมันเก็บไม่ได้มันเก็บประจุไม่ได้เก็บไม่ได้มันก็เหลืออาจจะเหลือเหลือสักสองลิตรนะพวกคุณเปิดคุณใช้ไฟ memory ไว้แป๊บเดียวหรือใช้น้ำหน่อยเดียวมันก็หมดไปนะอะไรประมาณนั้นเขาเรียกว่าแบตเสื่อมนะครับถึงจะเป็นแบตใหม่ก็เป็นได้นะครับแบตใหม่ก็วัดให้ดูแล้วขนาดแบตแท็กซี่นี่เขาใช้มาสองปีตั้งแต่หกห้านะครับนะปริมาณการพวกกระแสยังเป๊ะอยู่เลยนะครับยังถือว่ายังยังใช้ได้ดีอยู่นะครับกับแบตเตอรี่ที่ว่ายังไม่ถึงปีไปแล้วเพราะว่าจอดบ่อยนะครับจอดทิ้งนานมากนะครับก็ทำให้แบตเสื่อมได้อาการนี้ แบตเสื่อมครับแบตเสื่อมนะครับต้องไปเปลี่ยนที่แบตเอาครั้นั้นดูด้วยนะครับว่าถ้าไม่มีการรั่วไหลของไฟนะครับการก็ไม่มีรั่วไหลเลยเนี่ยกรณีที่เราเช็คแล้วเนี่ยมันกินอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติของตัวรถครับเพราะว่าพวกนาฬิกาพวกรีโมทคอนโทรลกล่อง อี ซี ยู ต่างๆมันกินไฟนะครับมันต้องกินนะครับต้องเรียงมาให้ได้ถ้ากินประมาณศูนย์กว่าเนี่ยไม่ถึงแอมป์เนี่ยก็ ไฟเนี่ยเขาจะวัดแอมแปร์ต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับแอมแปร์ต่อหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้ารถคุณกินหนึ่งแอมป์นะครับ standby ไว้หนึ่งแอมป์เนี่ยถ้าแบตคุณเอ่อ สามสิบแอมป์นะก็กินไปได้สามสิบชั่วโมงก็จะหมดนะครับสามสิบชั่วโมงมีกี่วันแล้ววันกว่าๆก็หมดแล้วนะครับนั่นแหละประมาณนั้นแต่ถ้ากินศูนย์ก็ต้องว่าไปครึ่งแอมป์นี่ก็ เพิ่มไปอีกนะครับนั่นแหละเพิ่มไปอีกเพิ่มจำนวนทับเข้าไปคราวนั้นก็ต้องเอามาคำนวณให้ดีๆนะครับจะได้ไม่ตกประเด็นกันนะครับแม้ไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ไปเช็คหรือไฟทั้งคันมันก็ไม่หายนะครับตรงนี้นะครับเขาก็ไปเช็คไปแล้วระบบไฟมันเป็นอะไรเนาะเป็นอะไรเนาะนะครับมาเช็คมาหาวานให้ช่างอาร์ตเช็คดูก็เรียบร้อยครับอ่ะยังไงก็ ลองไปดูกันนะลองไปดูกันนะครับจะได้ไม่ตกประเด็นกันไฟหายนะครับไฟหายจะได้เลิกหายสักทีมันหายไปไหน <laughs> แจ้งความก็ไม่ได้ด้วยของต่างกันนะครับอ่าเรื่องการเช็คไฟรั่วนี่ผมเคยลงไว้คลิปที่แล้วนะครับเขียนวงจรไว้ด้วยนะครับว่าการเช็คเช็คยังไงนะครับจะได้ไม่สับสนกันนะครับไฟหายลองไปดูกันคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็อ่าเราก็ต้องมีตัวเช็คกระแสนะครับเช็คกระแสว่ามันกินมันหายไปยังไงนะครับคล้ายๆกันนะครับ เอ ซี กับ ดี ซี คล้ายๆกันนะครับก็ เขาจะใช้สักตกคอมนะครับสักตกคอมวัดกันอ่ะโอเคครับถ้าดีกดไลค์ใช่กดแชร์เอาความรู้ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างเล็กด้วยนะครับสวัสดีครับ